ฉันตัดสินใจผิด ปิดฉากตอนจบละคร สงครามสมรส ทางช่องวัน 31 ละครกระแสแรงเรตติ้งสุดปังสะท้อนชีวิตครอบครัวที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย และเป็นที่พูดถึงทั้งความเข้มข้น และได้สาระในแง่มุมกฎหมาย งานนี้เหล่านักแสดงและผู้กำกับก็ได้มาดูตอนจบร่วมกับแฟนคลับแบบ exclusive ที่โรงภาพยนตร์ SF WORLD CINEMA นางเอกตัวแม่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เปิดใจถึงการได้รับบทบาทบัวบงกชว่า ปกติทุกๆงานแอฟก็รักและทุ่มเทในการทำงานอยู่แล้วค่ะ แค่สำหรับเรื่องนี้ที่แอฟรู้สึกพิเศษ เพราะมันยากตั้งแต่ตอนตัดสินใจรับเล่นแล้ว เพราะเคยบอกไว้ว่าไม่รับละครผัวเมีย แล้ววันหนึ่งก็มาเล่น โดยเฉพาะเรื่องของการมีเมียน้อย ไม่ได้อยากไปแนวทางนั้น แต่เรื่องนี้เป็นเหตุผลพิเศษ เพราะด้วยตัวบทแอฟรู้สึกว่าคนดูจะต้องได้ประโยชน์อย่างแน่นอน แล้วพอออกมา ไม่ใช่เฉพาะคนดู แต่แอฟเองในฐานะหนึ่งในคนดู ก็ได้อะไรกลับมาเช่นเดียวกัน เลยรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยจริงๆ ค่ะ แล้วที่บอกไปว่าเรื่องนี้พิเศษ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยประสบการณ์ชีวิตส่วนตัว รวมทั้งทัศนคติส่วนตัวด้วย มันเลยทำให้ค่อนข้างจะตรงกับแนวคิดในบทที่แอฟมี message บางอย่างที่อยากจะสื่อกับคนดูจริงๆ มันเลยรู้สึกลึกกว่าปกติ ทุกเรื่องแอฟก็เล่นด้วยความรู้สึกจริงๆออกมา แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นความรู้สึกลึกๆที่อยากจะบอกคนดู ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือคนที่มีชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวก็ตาม แอฟคิดว่าแอฟสามารถสะท้อนมันออกมาได้ในมิติที่ลึกขึ้นกว่าปกติ เพราะเราเคยมีประสบการณ์มาก่อน เราเคยมองในมุมนี้มาก่อน เราเคยพลาดมาก่อน แอฟถึงเข้าใจในตัวละครมากๆเลย ว่าใครไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้ไม่เข้าใจหรอกว่าการเป็นผู้หญิงคนเดียว แล้วต้องเลี้ยงลูก บางทีด้วยสถานการณ์กดดัน ด้วยความกลัวจะเสียลูก กลัวโน่นนี่หรืออะไร ด้วยความเป็นตัวเอง ไม่มีประสบการณ์ ทุกๆอย่างมันก็อาจจะทำให้บางจังหวะตัดสินใจพลาดบ้าง แอฟเลยรู้สึกเข้าใจในตัวละคร ว่ามันก็มีถูกบ้าง ผิดบ้าง แต่สุดท้ายสามารถกลับเข้ามาในทางที่ถูกต้อง และนำพาชีวิตครอบครัวให้อยู่รอดได้ยังไง มีฉากไหนที่รู้สึกอินและทัดใจเรามาก เยอะไปหมดเลยค่ะ หัวเราะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารกับลูกค่ะ เราจะทำยังไง ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเวลามีเหตุการณ์อะไร แน่นอนทางตัวบัวเองก็ไม่ได้เต็มร้อย แต่ทำยังไงเขาจะต้องทำให้มันเต็ม เพื่อลูกจะได้เต็มเช่นเดียวกัน รู้สึกตั้งแต่อ่านบทค่ะ แต่พอมาเล่นจริงๆ กับน้องเจ้าคุณ มันยิ่งเกินกว่าที่เราคิดไว้ตอนที่เราอ่านบทค่ะ มีตรงไหนไม่เห็นด้วยกับตัวละครว่าถ้าเป็นเราจะไม่ทำ มีหลายจุดค่ะ หัวเราะ บัวก็เหมือนผู้หญิงทุกๆคน มีถูกบ้างผิดบ้างในการตัดสินใจ สิ่งที่เขาตัดสินใจผิดก็เพื่อจะสะท้อนให้คนดูเห็น เพื่อจะได้เป็นบทเรียนจากความผิดพลาดของบัวบงกช รู้สึกยังไงที่ความเป็นแม่ทำให้ถ่ายทอดความรู้สึกออกมาได้ คือแอฟรู้สึกว่าต้องขอบคุณที่มันถูกช่วงถูกเวลาสำหรับแอฟ แอฟเชื่อว่าต่อให้แอฟจะมีความตั้งใจในการทำแสดง acting ดีขนาดไหน แต่ถ้าสำหรับแอฟยังไม่ได้มีประสบการณ์ความเป็นแม่ แอฟคงไม่สามารถจะถ่ายทอดความรู้สึกที่บางอย่างมันอธิบายยากค่ะ ระหว่างความสัมพันธ์แม่ลูก แต่อันนี้เรามีตรงนั้นแล้ว ก็เลยทำให้เราเข้าใจ และสามารถสื่อสารออกมาได้ดีค่ะ ถ้าน้องปีใหม่ต้องเจอแบบในเรื่องเรารับได้แค่ไหน ลูกเราก็เจอมาบ้าง ไม่เจอบ้าง หัวเราะ ก็เลยทำให้แอฟรู้สึกว่าการที่แอฟเล่นบทนี้ได้ จริง ๆ ต้องขอบคุณทั้งน้องเจ้าคุณที่มาเล่นเป็นปนดทำให้แอฟสามารถแสดงได้ออกมาแบบนี้ รวมทั้งก็ต้องขอบคุณปีใหม่ด้วยเหมือนกัน เพราะปีใหม่เป็นส่วนที่ทำให้แอฟมีประสบการณ์ความเป็นแม่แบบนี้ค่ะ มันรวมๆกันก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่ามันก็คงไม่ใช่การแสดง100%มันก็ต้องรวมพื้นฐานส่วนตัวด้วย จะรับละครผัวเมียอีกไหม เหตุผลคล้ายๆเรื่องนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องดูว่ามีอะไรเป็นแรงจูงใจ หรือจะสร้างข้อคิดสร้างประโยชน์อะไร ที่ตรงกับที่เราอยากจะสื่อให้คนดูไหม รับได้แต่ขอดูในองค์ประกอบรวม ใช่ค่ะ คงยังไม่กล้าพูดว่าจะรับหรือไม่รับเลย ละครเรื่องหนึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่าง บางทีจั่วหัวมาว่าละครประเภทไหนมันก็แค่นั้น ก็ตัดสินใจไม่ได้ น้องปีใหม่มี feedback ละครเรื่องนี้ไหม เขาก็ฟังคนอื่นมาอีกทีหัวเราะ เพราะว่าปกติไม่ได้ดูละคร ไม่ให้ลูกดูละครทุกเรื่องที่ผ่านมาที่แอฟเล่นอยู่แล้วค่ะ วันนี้จะเป็นวันแรกประสบการณ์แรกของเขาเลย จริง ๆ จะให้เขาดูอะไรที่มันเหมาะกับวัยเขาแค่นั้นเอง เพราะเพิ่ง9 ขวบ นนกุลให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าพร้อมทุกอย่างแล้ว แอฟพร้อมไหม เหลือแอฟใช่ไหม หัวเราะ ตกลงโยนมาที่แอฟตามนั้นค่ะ เหลือไว้ที่แอฟก็ได้ค่ะ รอแอฟก็ได้ค่ะ รอคำตอบจากแอฟว่ายังไง รอคำตอบอะไร เขายังไม่ได้ถามอะไร เรื่องสร้างครอบครัว เราข้ามขั้นตอนไปเลยเหรอคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกเลยค่ะ ไม่ติดใช่ไหมถ้าเขาจะพร้อม โยนไปให้เขาก่อนแล้วนอ